ฮือฮือใครเสียน้ำตาให้กับฉากนี้จากซีรีส์ชะตาชาตะบ้าง บอกมาซะดีๆ นั่นก็คือฉากที่ชาญทุ่มสุดตัวเพื่อช่วยฟ้า เพื่อนรักที่กำลังโดนจับเป็นตัวประกันอย่างน่าสงสาร พูดแล้วก็เศร้า แต่ใครเล่าจะเข้าใจว่าเบื้องหลังฉากเนี้ย นอกจากซีนอารมณ์ต่างๆแล้ว หนุ่มวินต้องทุ่มสุดตัวแค่ไหน ก็ขนาดที่ว่าเจ้าตัวเกิดอุบัติเหตุได้เลือด กลางกองถ่าย จนต้องเข้าห้องฉุกเฉินเลยโธ่
เฮียไม่ไม่ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแต่ว่า ทำเสียเวลา
จังหวะจังหวะไหนเมื่อกี้เรา
มันมีเทคนิคเขาบอกมันมันมันเบาไปผมเลยตั้งใจเหวี่ยงแต่มันไม่พ้นต้นไม้
คุณหมอว่ายังไงบ้างครับ
คุณหมอก็ไม่ว่าไงก็ต้องเย็บครับ
เย็บกี่เข็มครับ
โดนโดนไปเจ็ดครับผม
โดนโดนไปเจ็ดครับผม
จริงๆก็ไม่ดีนะครับจริงๆก็ต้องระวังแหละผมอาจจะแบบไม่ได้โฟกัสกับข้างๆอาจจะแบบโฟกัสกับตรงหน้าเยอะเกินไปทำให้มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ
ยังถ่ายต่อได้
ถ่ายต่อได้ครับก็ให้คุณหมอพันแบบเออไม่ได้ปกติมันต้องพันทั้งมือก็คือให้คุณหมอพันแค่ปิดแค่ตรงแผลใช่เพราะตอนเนี้ยมันก็ไม่เห็นละ อ๋ออันนี้ลื่นทรายครับ คือ
เห็นตรงข้อศอก
ใช่คือตรงนั้นน่ะมันมีทั้งทรายตรงฟุตบาทแล้วมันเป็นซีนที่เราจะต้องหลบรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับมาเราก็ต้องหลบปุ๊บเราจะลุกขึ้นมามันก็มีคนยิงปืนอีกเราก็ต้องหลบอีกทีนี้มันจะจังหวะก้าวพลาด
โอ้โอนะจาวิน ถือว่าฟาดเคราะห์ไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้ว เรานี่เป็นห่วงแทบแย่นะอะอะอะแต่คนที่แอบห่วงหนุ่มวินไม่แพ้กัน ก็น่าจะเป็นเพื่อนรักทั้งในจอและก็นอกจออย่างสาวนุ่น ที่คอยมาวนเวียนดูแลเพื่อนคนเนี้ยไม่ห่างเลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。